บริเวณแยกแสงเพชรค่ะมโนราปักใต้ค่ะมรดกไทยมรดกโลกค่ะ โนราโนรา โอ้ มโนราสวยมาก FC นะคะ อยากเห็นวัดแหลมทองแล้วใช่ไหมคะ นี่ผู้ถือธงนะคะ นี่ต้องเป็นงานประเพณีนะคะที่ เกิดจากชุมชนนะคะได้มาร่วมใจกันมาแล้วค่ะโหฮิโฮมาไกลแล้วค่ะ ขบวนรำนะคะบวรอัปสเรศนะคะ มาแล้วค่ะเสียงดนตรีคึกคักคึกคืนแบบนี้นะคะจริงๆชุมชนอยากได้บ้างนะคะ อยากรำกันจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ มาแล้วจ้ะมาอยู่กองยาวเฮ้ย เดินไม่เต้นเลย <laughs> บอกคุณยายเมื่อสักครู่นะแกอยู่ข้างหน้าแกบอกไม่มีเสียงกองยาวแกเลยไปหากองยาวนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยนะคะสาวน้อยที่เต้นได้แบบ เต็มที่ทุกงานค่ะ วัดไหนแล้วคะ วัดไหนแล้วนะคะโพธาวาสอยู่นะ ยังเป็นวัดโพธาวาสอยู่ค่ะ เราต้องขอบคุณนะคะปีนี้ก็มีช่างภาพนะคะแล้วก็สื่อมวลชนนะคะให้ความสนใจมากมายนะคะต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ วัดโพธาวาสจะปีนี้มาในธีมสีฟ้า สดใสนะคะสวัสดีผู้ชมทางไลฟ์นะคะ ตอนนี้ขบวนอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ อันนี้มาลำแรกค่ะลำแรกอยู่เลยจ้า ลำแรกนะคะ ขบวนน่าจะอยู่แถวแยกสตรีแล้วไหมคะหัวขบวนนะคะ แต่เส้นทางนะคะก็ยังคงเป็นเส้นทางเดิมในขบวนแห่นะคะก็คือจะผ่านที่แยก CBD เลี้ยวซ้ายนะคะผ่านหน้าตลาดสดเทศบาล แล้วก็ไปยังบริเวณสะพานนฤทธิ์ค่ะเพื่อทำพิธีเปิดนะคะ นี่ บอกว่ายิ้มได้นะคะแดดไม่มาเลยเช้านี้ยังยิ้มได้นะคะหน้าตานี่ยังเป๊ะอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะหน้าตายังสวยตื่นตีกี่คะ
ตี 5ค่ะ
ตี 4 ตี 5นะคะนอนตีกี่ต้องถามก่อน <laughs> ยังไม่ได้นอนนะคะ มาด้วยแรงศรัทธานะคะ มาด้วยแรงศรัทธานะคะ ตลอดทางนะคะ วัดต่างๆก็จะได้พรมน้ำมนต์นะคะ แล้วก็จะมีสายสิญจน์นะคะ สายสิญจน์ที่จะให้พี่น้องประชาชนเมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่ชอบนะคะ สะสมสายสิญจน์นะคะ ใครเป็นบ้างคะ สะสมสายสิญจน์เนี่ยค่ะที่เวลาแบบเราหยอดเรือพระแล้วก็จะได้สายสิญจน์นะคะ โอ้เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ คนทางไลฟ์ได้รับน้ำมนต์หลวงพ่อไหมคะหลวงพี่ไหมคะเต็มเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ เต็มมือถือเลยค่ะ คือกล่าวว่าให้คนทางไลฟ์ได้รับน้ำมนต์ด้วยนะคะ เป็นจ้าเต็มถุงใช่ไหมคะแล้วเราก็จะใส่อยู่ในข้อมือในระยะเวลาที่นานจนมันมีกลิ่นนะคะเราถึงจะได้เอาออกนะคะ <laughs> นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะนี่คือวัดโพหวายค่ะ วัดที่สองจะเป็นวัดในเมืองนะคะอันนี้จะเป็นวัดภายในเขตเทศบาลนะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ หลวงพ่อกล่อมอนันโทนะคะ เขาบอกว่าวาจาสิทธิ์นะคะหลวงพ่อกล่อมนะคะ โดยเฉพาะรุ่นแรกนะคะ ไม่ได้นะคะมี4 เขตด้วยกันนะคะเฮ้ย นะคะนี่บอกว่าน้องเมย์คนสวยนะคะทุกคนจะเชื่อเลยนะคะ ไปหากองยาวใช่ไหมคะอยากลำชุมชนอยากลำนะคะคนที่สวยมากนะคะแว่นนะคะ นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะก็ตอนนี้วัดแรกที่จะมานะคะเพราะว่าเป็นวัดในเขตเทศบาลก็คือวัดโพธาวาสนะคะ ภาพเสียงยังชัดเจนดีนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะหลังจากชักพุ่มผ้าป่าหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้มาร่วมในขบวนนะคะ หนึ่งเดียวนะคะที่ท่านสามารถทำบุญ1 วันได้ถึง100 วัดเลยนะคะ เขาบอกว่าวันหนึ่ง9 วัดก็ว่ายากแล้วนะคะมาสุราษฎร์งานชักพระนะคะวันเดียว100 กว่าวัดท่านก็ทำได้ค่ะ เช้านี้ยังไม่มีแดดเลยนะ